สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กับร้าน JSPRO นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในรถ Haval H6 นะครับ คันนี้นะฮะเข้ามาติดเป็นกล่อง Ares CarPlay Touch กับทางร้านนะครับ ก็คืออันนี้จะเป็นจอเดิมนะครับ เราเสียบ USB เพียงเส้นเดียวนะฮะแบบนี้นะครับ ก็สามารถเปลี่ยนนะครับจอเดิมๆของรถเนี่ยให้กลายเป็นระบบ Android ได้โดยเล่นผ่านระบบ Apple CarPlay นะครับ เมื่อเรากดเข้าไปนะฮะหน้าตาแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแอปจาก Play Store ได้เลยนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้ทั้ง YouTube Netflix นะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะในส่วนของแอปพลิเคชันต่างๆนะครับก็จะมีส่วน Google Map ด้วยนะครับ อันนี้เป็น Google Map นะครับ เราสามารถเล่นได้เลยนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ใส่ซิมได้ด้วยนะครับ ใส่ซิมได้ต่อ hotspot จากมือถือได้นะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ ในการเล่น YouTube นะครับ แล้วก็กด play เล่นแบบนี้
หัวใจพี่จะไปถึง
นะครับ นี่ สามารถสั่งเพิ่มเสียงลดเสียงได้นะครับ
ได้สบตา หัวใจพี่แทบติดตรึงเพ้อลำพึงลำพันถึงแม่นวลน้อง
นี่นะฮะ ภาพนะครับ ขอบอกเลยว่าจอเดิมๆของตัว H6 เนี่ย
แก้มน้องนั้น
ค่อนข้างที่จะดีอยู่แล้วนะครับ เราก็แค่เสียบกล่อง CarPlay เข้าไปนะฮะ ก็สามารถเล่นได้เลยนะครับ Netflix นะครับ กดเข้าไปก็จะมีให้ล็อกอินฮะ ก็ใส่ user ของลูกค้าได้เลย อันนี้จะเป็นคีย์ลัดนะครับ นี่ แล้วถ้าเราจะกลับไปที่ระบบเดิมรถฮะ เราก็กดแค่นี้ นี่ก็คือระบบเดิมของรถ จอเดิม เข้าระบบ CarPlay ก็จะกลายเป็น Android นะครับ มีแอปต่างๆนะฮะ นี่นะ ให้ลองเล่นดูนะครับผม ก็หากใครที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน JSPRO นะครับอ๋อแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องนะครับ เวลาที่เราเข้าเกียร์ถอยหลังนะครับ นี่ก็ยังตัดระบบได้เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ตัวนี้ไม่ต้องปลดล็อกจอไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้นนะครับ สามารถ ขับแล้วก็ดูได้เลยขณะขับขี่นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ